คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่า อากาศแบบนี้เนี่ย มันมักมี สิ่งสยองโผล่ขึ้นมาเสมอนะครับ สิ่งสยองตอนนี้ผมก็ได้เจอมาแล้วนะครับนั่นก็คือ ไอ้นั่นนะฮะซุนหงอคง มึงยังไม่ลงมาอีกมึงคือมึงจะลอยอยู่งี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมคือกูไม่เห็นเมฆสีทองใช่ไหมเนะฮะ โอ้ นี่ขนาดยังไม่ได้แบบเป็นร่างอะไรอย่างเงี้ยร่างถล่มสวรรค์นะเนี่ยนี่ยังลอยได้เลยอะ แม่งสุดยอดโอเคฮะวันนี้ฮะเดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้นอกเรื่องมันคือบทเสริม โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะไปจับเป็นเจ้า Therizinosaurus กันนะฮะไดโนเสาร์กรงเล็บ ใหญ่ยาวแข็งอึดแข็งทน นะครับแต่ตอนนี้อากาศยังไม่ แจ่มใสเท่าไหร่ เดี๋ยว ลืมไว้นี่เลยลืมค้าเป็น scorpion อ่ะ ลืมเปลี่ยนภาษา ไม้หนังไฟเบอร์เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราจะขี่เป็นแมงป่องไป เอากูลืมไปว่ากูขาดหนังตัวนี้เอาไอ้ป่องไปจับ เหมือนจะกินเนื้อเน่าหมดแล้วด้วย เดี๋ยวลืม ต้องตั้งชื่อไอ้ป่อง นี่ไอ้ป่อง แต่คำอ่านมาดูไอ้พ่องมากกว่าแล้วก็ได้มีการปรับเซิร์ฟนิดหน่อยนะฮะก็เปลี่ยนจาก คูณ เซิร์ฟเวอร์ฟาร์มคูณ25หรือ20ซึ่งก็จะลองดูว่า หาเจอง่ายจัง เวลเท่าไหร่มองไม่เห็นเลย16ทำไมกูรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยคุ้มเลยวะแต่ถ้าวิ่งไปนี่ไง เอาวิ่งหนีแล้วจะว่าไปมันมี นี่ปะคลิกขวาปะไม่น่ามี เอาไปไหนแล้ววะ ไต่ภูเขาไต่ภูเขา เอาไปไหนแล้ววะเอาไปนู่นแล้วปล่อย เป้าหมายเราเอาเวลเยอะกว่านี้ไม่ใช่เอาเวลประมาณนี้นั่นอะไรกันอะ ตัวอะไรหาไม่คุ้นเลย ตัวมอดเหรอ เอ้า ทำอะไรกัน ไอ้นี่ตัวอะไร จับด้วยเนื้อเอ้ย อย่างนี้ต้อง ไปต่อ แต่กูกลัวตายก่อนจังเลยวะ รวมด้วยขอรวมด้วยคน เฮ้ยเราจะได้ตัวหมดครั้งแรกกันเนี่ย ไม่หรอวะ เฮ้ยเราด้วยไปต่อ ตัวอะไรไม่รู้ แต่หนีแมงป่องไม่พ้นหรอก ทำไมมันเดินตอแหลจังวะ ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอาเฮ้ยอะไรเนี่ยเอา เฮ้ย เอ้า <laughs> กูได้ double เลยเหรอ อ่ะเอาก็ได้ อ้าว กูไม่ได้เอาเนื้อน่องมากูเตรียมตัวจะมาจับแต่เล็บยาวกูลืมเลย ยืนอยู่อย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะ อ่ะกูเอาโต๊ะยาไปก่อน นี่คือกินเนื้อน่อง ฟาร์มใช้หนึ่งทุกอันเลยอะ ตัวอะไรไม่รู้ด้วยกูให้หมดเลยอะ กินไปหนึ่งอัน ไปหาเนื้อน่องดีกว่า มีทีเล็กด้วยอ่ะ เพื่อเท่าไหร่อ่ะ ควรค่าแต่การฆ่าหรือเปล่า กูมองไม่เห็นวะ เพื่อเท่าไหร่ไม่รู้แต่เลือดน้อยมากๆงั้นฆ่าทิ้ง28เฮ้ยไมโครแรปเตอร์ได้แล้วไอ้นี่คือตัวอะไรวะเนี่ย กูไม่รู้จักเลย แป๊บหนึ่งนะ มันกินมัน กูเอาเนื้อน่องให้มันแล้วมันกินอะไรวะเนี่ยชิตินหรืออะไรเปล่าวะ มันมีอีกตัวหนึ่งอะที่มันตัวรูปร่างอย่างนี้แหละ ชื่อไมโครแรปเตอร์หรือว่า เอ้ยอันนั้นมันอาร์คีออฟเทอริกนี่ว่ะอันนี้มันไมโครแรปเตอร์ เอาเนื้อไป Timing Effect 27 มึงกินเนื้อน่องแน่นะ โอการอนสแน็ค กูเรียนได้ยังเนี่ยเฮ้ยแล้วนี่อะไรวะเนี่ย เหมือนไอ้ตัวเนี่ยในมอดของดากอนก็อดอะ อาหารมันน่าจะลงอยู่มั้ง สักแจ้หนึ่ง <laughs> พิษเด้งรัวๆเลยภารกิจวันนี้ไม่ได้มาจับมึงอ่ะ มันคือตัวอะไรวะ โอ้โห รูปร่างหน้าตา ขี่ได้ด้วยไม่ต้องใช้อาน กดชิปวิ่งไม่ได้ด้วยเดินธรรมดาได้อย่างเดียว ตัวบ้าอะไรวะ เอามองไม่เห็นด้วยมุมกล้องระยะไหนเนี่ย คลิกขวาถ้าตบคลิกซ้าย ไอการกัดนี้น่าจะเป็นมอดเดียวกับไอ้นี่นะลาทารอสนะกด Q อะกด X กด C ใช้หางฟาด เฮ้ยโอ้โหมี skill แบบกีก้าด้วย ไม่ธรรมดานะตัวนี้ น่าจะเป็นแบบตัวแบกในอนาคตแหละ วิ่งในน้ำได้ด้วย โอ้ damage โคตรแรงขนาด นี่แค่ basic ธรรมดา แรงเพราะเปอร์เซ็นต์แน่เลยโอ้แล้วดูลดเลือด โหเลือด up โคตรเยอะเลย 45,000 แต่รีเลือดกระดอหมาแต่กินอาหารกระดอหมาไปนิดนึง เอาเจาะไว้ตรงนี้ดีกว่า เพราะภารกิจกูคือไม่ได้ใช้มึงเป็นการเดินทางวะ so sorry อันนี้ตามโอการอนอีก จอดไว้นี่น่าใกล้บ้านอยู่ แล้วโอการอน เฮ้ยเดี๋ยวลืมเดี๋ยวเผื่อมีใครมาตี อันไหนวะ ป้องกันตัวเองนะจ๊ะเฮ้ยลองไอ้นี่ดิลองสอยบอลโตเล่นดูดิเวลเท่าไหร่อ่ะ เวลกูอัพรัวจังอ่ะเฮ้ยไม่ใช่เวลกูนี้ เวลกูอัพรัวรัว 16ลองแจ๊ะดู เฮ้ยตรงนั้นมีไฟใครด้วย เฮ้ย โอ้โห damage 300ถือว่าชิลมากเลยอะเพราะว่าตัวเราถึกด้วย มันฟาดอะไรอะ เอ้า โดยนี่ลุงกินโต๊ะละตาย ลาช็อต เมื่อกี้เห็นไฟใครอะ เห็นไฟจริงๆนะเมื่อกี้ ไฟใครวะ เฮ้ย เฮ้ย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  เยอะจังวะ อะไรอ่ะ อันจานัท โอ้มีคำรามด้วยแล้วไอ้ตัวไกลๆนั้นตัวอะไรวะ เอากูโดนสตันด้วยเหรอ โอ้ คนไฟด้วย แล้วตัวเมื่อกี้คืออะไรไฟฟ้าเมื่อกี้ เอาไปไหนแล้ววะ นี่เหรอ ไม่น่าใช่มึงนะ ไม่ไหนแล้ววะเมื่อกี้เห็นไฟฟ้าเมื่อกี้ห่างไวๆ เอาไปไหนหมดแล้ววะเฮ้ยนี่เหี้ยอะไรเนี่ย หาเรื่องเหรออ๋อนี่ไงเฮ้ยเปิดมาหาเรื่องกูเลย ตามกูปะ พอแล้วไปแล้วไปแล้วไปชื่ออะไร นายเป็นใครนี่ นายเป็นใครโทบิ กาดาชิ MKO แต่ไม่มีค่าสลบ ทำไมมันชาร์จงั้นนะ คืออะไรพ่อแม่มันผลิตไฟฟ้าหน้ามีสไปโนตัวงอุ้ยเออนี่แหละตัวนี้แหละที่กูอยากได้ นี่แหละเว้ยเยอะไอชอบ love you very much จุ๊บจุ๊บ อุ้ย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  มันได้เปรียบเรามันได้เปรียบเราต้องลงน้ำ มันอยู่ในน้ำก็ได้เปรียบเราก็อยู่ในน้ำได้เปรียบเหมือนกัน มาดิ เพราะว่าอยู่ในน้ำแล้วเราตีได้เดินตีได้ เลยหนีไปเรื่อยๆแล้วมาใหม่น้อง เฮ้ยมันเอามันใช้นี่ได้ด้วยเหรอ โอ้โหเราไปไกลซะเหลือเกิน ให้แมงป่องแทงยิงเองเดี๋ยวพี่ยิงเอง แล้วพออยู่ตรงนี้ เอานะต้องลงน้ำ เทคนิคการลงน้ำแล้วจับสไปโนอ้าว เฮ้ยมึงไปหาเรื่องเขาทำไม โอ้มันกัดกระเด็นด้วย มีต้องเคลียร์ไอ้นี่ก่อน เอาเลยกัดพี่เลยพี่ยืนไหว ธนูดีกว่าคอสโบ แต่เวลาอันนี้มันคุมยากอ่ะ มันไปนู่นแล้วไวมาก มันไปหาเรื่องทุกคนไม่ได้นะ กูลงในน้ำนี่โคตรช้าเลย โดดไหมเนี่ย กูยิงโดนบ้างไหมเนี่ย คุมยากมาก ลงสักที ลงสักที อย่าไปหาเรื่องเขานะ กูยิงถูกตัวใช่ไหม เรียบร้อยภารกิจกูมาตามหา Therizinosaurus แต่กูดันได้สไปโนซอรัสไอสัตว์ เฮ้ย จับ passive ใช้ raw meat raw fish ไม่เอาได้ไหมอะ ยืด เฮ้ยเฮ้ย อีแบบนี้ไม่ดีแล้ว ไอ้สัตว์กดผิด โอ้ยนึกว่าไม่ตาย เฮ้ยแมงปอนี่คืออะไรนี่ ไกลๆนั่นเหมือนก็มีตัวอันตรายอยู่เนี่ย ไอ้ลูกอลูกัสลูเกีย ลูเกียนี่โปเกมอนเปล่าวะ ไม่แคร์อุ้ยเวลเยอะกว่าเมื่อกี้ บ่อย่านบ่อย่านบ่อย่านดอกบ่อย่านดอกเด้อ อ้าวดีจริงๆ เฮ้ยเหี้ยห้องตายแต่ตกใจหมด ที่จะกินก็กินอ่ะ อยู่นี่ก่อน กูมีชื่อกูมีชื่อกูมีชื่อ แต่วะ option change name ชื่อว่า สปุกกี้ นี่ได้ชื่อแล้วสปุกกี้ไว้นี่แหละ เพราะว่าภารกิจกูไม่ใช่มาจับมือแต่แรกอยู่แล้วมีไหมแถวนี้แถวนี้มันเกิดชุกชุมอยู่อ่ะ มีไหมเนี่ย เอาเฮ้ย เอาของฟรีเหรอ อะไรวะเนี่ย เอาแล้วกูไอ้นี่ไม่ได้ด้วย แล้วคือระยะตัวมันกว้างแค่ไหนเนี่ย กูขุดตรงนี้น่าจะไม่ตายแล้วมั้ง อะไรวะได้ของฟรีเฉยเลย มึงเป็นอะไรเนี่ยเป็นโรคหอบเหรอ ไอ้เหี้ยมึงเป็นโรคหอบเหรอ นี่ไง เหนื่อยจัดเลยอะ เฮ้ยมันตีโดนกูด้วยเหรอ กูจับมึงก็ได้ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวข้าสลบขึ้นเอ้ย ไง อุ้ยเชี่ยอย่างนี้ต้องหันสู้แล้วหันหน้าสู้ แหม่ โดนคนขี่ซะด้วยนะประเด็น เฮ้ย เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย จู่ๆก็วิ่งมาหากู อันนี้มึงหาเรื่องกูแล้ว โอเค เล็บ ยาว ไปเล็บยาวกลับบ้าน โอเค กลับมาครบสมบูรณ์แบบไอออนแมน เดี๋ยวเอานี้ไป สำหรับคนที่ ฟาร์มเบอร์รี่ไม่ได้นะ ลอง ตัวนี้เขาใช้กดตีนะในการฟาร์มเบอร์รี่เพราะว่าถ้าขวดมันทำอะไรไม่ได้นอกจากฟัน ไม้ส่วนถ้าจะฟาร์มไฟเบอร์ก็กดคลิกขวา มันจะได้ไฟเบอร์มา ตัวนี้นี่ถ้าใครแบบคิดจะสร้างบ้านใหญ่ๆหรูๆ เล่นแบบ PVP PVE หรือเล่นกับเซิร์ฟงี้นี่ตัวนี้นี่เหมาะมากๆเลยนะสำหรับการฟาร์มไม้ เพราะมันได้ไม้เยอะแบบมหาศาลมากๆ แต่ข้อเสียก็ยังต้องอัพพวก stat อยู่ดีอะ ไปก็ได้มา หมื่นละ แต่นี่เป็นการปรับเซิร์ฟแล้วนะมันเลยเยอะได้เยอะขนาดนี้ ตัวนี้ไม่ได้มีข้อดีแค่ การฟาร์ม ไม้กับฟาร์มไฟเบอร์หรือเบอร์รี่นะมันยังฟาร์มอะไรได้ด้วยถือว่าเป็นไดโนเสาร์ที่อเนกประสงค์แบบโคตรๆติดเหลือแค่อย่างเดียวที่ยังไม่ได้ฟาร์มพวกหินนะ ตรงนี้มืดจังนี่ต้องทำให้สว่าง มันมืดเพราะต้นไหนวะเนี่ย ไปเจอแล้วเจอต้นมืดแล้วนี่ปะ อ้าวไม่ใช่งั้นก็ต้นนี้ มันต้นไหนวะต้นนี้เหรอ เป็นยังไงหายมืดแล้ว ฟาร์มแค่นี้น่าจะพอแล้วมั้ง โอเคนะครับผมก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะก็วันนี้เราก็ได้จับสัตว์มาทั้งหมด4ตัวเอ้ย5ตัวฮะก็จะเป็นเจ้าไอตัว งอกหัวไปงอกหัวมาข้างหลังแดงๆนี่นะฮะแล้วก็เป็นเจ้าสปุกกี้สไปโนซอรัสนะฮะกับทาเปจาราที่ติดหินนะฮะแล้วก็เป็น ไมโครแรปเตอร์นะฮะที่สามารถมี skill stun ได้แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เป็น quest หลักในวันนี้ก็คือของ Therizinosaurus นะฮะที่เป็นตัวฟาร์มไม้ชั้นดีนะครับผมใน map นี้ โอเคถ้าหากคุณผู้ชมชื่นชอบนะผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับผมจุ๊บจุ๊บ
เทอริซิโนซอรัสเป็นไดโนเสาร์กลุ่มเทอโรพอดสกุลหนึ่งในวงของเทอริซิโนซอริเดมีอยู่เพียงชนิดเดียวนั่นก็คือเทอริซิโนซอรัส ฟอสซิลของมันถูกค้นพบครั้งแรกเมื่อปีค.ศ. 1984 โดยชาวสำรวจภาคสนามของชาวมองโกเลียในทะเลทรายโกบีโดยมีชีวิตอยู่ในช่วงยุคของครีเทเชียสเมื่อ 72-68 ล้านปีก่อน ส่วนในเกมนะผมเทอริซิโนซอรัสนั้นเป็นไดโนเสาร์ที่ชอบวิ่งเข้าหาคนเมื่อถูกรบกวนนะครับ โดยมีความสามารถพิเศษนั่นก็คือสามารถฟาร์มไฟเบอร์เบอร์รี่และก็เนื้อได้กับไม้นะครับผม ซึ่งการฟาร์มเป็นหลักนะผมจะเป็นการฟาร์มไม้นะครับ ทาเพจาราเป็นสกุลของเรซัวบราซิลของยุคครีเทเชียสหงอนของทาเพจาราประกอบไปด้วยหงอนที่เป็นรูปครึ่งวงกลมเหนือจมูก และง่ามกระดูกที่ยื่นออกไปทางด้านหลังศีรษะ มันเป็นเลซัวขนาดเล็กที่มีความกว้างประมาณ 1.23 ถึง 1.3 ส่วนในเกมนะผมทาเพจารานั้นสามารถขี่ได้ถึง 3 คนนะครับ โดยมีความสามารถพิเศษนะผม ซึ่งคนขี่นั้นสามารถใช้พวก foundation ในการสร้างบ้านได้ด้วยนะสไปโนซอรัส ชื่อมีความหมายว่าสัตว์เลื้อยคลานมีกระโดง ถูกค้นพบครั้งแรกในทะเลทรายซาฮาราของอียิปต์เมื่อปีคศ 1915 มีจุดเด่นนั่นคือครีบหลังรูปทรงคล้ายตัว M มี 11 ชิ้น ชิ้นที่ยาวที่สุดมีความยาวอยู่ที่ 1.69 โดยสไปโนซอรัสนั้นอาศัยอยู่ในทวีปแอฟริกา มีชีวิตอยู่เมื่อตอนกลางยุคของครีเทเชียสเมื่อประมาณ 100-97 ล้านปีก่อน และในยุคนี้ยังมีนักล่าขนาดใหญ่อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือคาชาโรดอนโทซอรัส และส่วนในเกมของผมสไปโนซอรัสนั้นมีความสามารถพิเศษนั่นก็คือเมื่ออยู่บนน้ำผมจะทำให้ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น และยังสามารถยืนสองขาได้นะผม โดยการยืนสองขานะผมการโจมตีปกตินั้นจะทำให้เป็นการตบนะผมและกระเด็นนะครับไมโครแรปเตอร์เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดเล็กสกุลหนึ่งในวงของโดมิโอซอร์เช่นเดียวกับเวโลซิแรปเตอร์ ไมโครแรปเตอร์มีรูปร่างคล้ายไดโนเสาร์ผสมนกที่มีขนปกคลุมทั่วร่างกาย ขนาดลำตัวเท่าๆกับนกพิราบ มีปีกทั้งหมด 4 ปีก ขาหน้า 2 ขาหลังอีก 2 ไมโครแรปเตอร์มีชีวิตอยู่เมื่อ 130 ล้านปีก่อนในยุคครีเทเชียส ถูกค้นพบฟอสซิลครั้งแรกในมณฑลของ เหลียวหนิงในประเทศจีน และส่วนในเกมนะผมไมโครแรปเตอร์นั้นเป็นไดโนเสาร์ที่ป่วนพอๆกับเวโลซิแรปเตอร์ แต่ถ้าเมื่อเราจับมาแล้วเราสามารถใช้มันเป็นเครื่องร่อนลงมาได้นะครับ